นกแก้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ ดีค่ะ
<laughs> โอ้โหหน้าตาสดใสเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยกินนี่เรื่อยอ่ะมันก็ดีขึ้นเนี่ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
แต่ไม่ได้กินที่นี้ก็ฮะ
เขาถามว่าเป็นอะไร
ป้าป้านกแก้วเป็นอะไรป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นอะไร
ตับแข็ง
ตับแข็งเป็นตับแข็งแล้วก็เป็นโรคภูมิผวง
ตับแข็ง เป็น
ภูมิแพ้อะ
ภูมิแพ้
อ๋อ
ภูมิแพ้น่ะ น่ะเป็นนะแต่ว่ากำลังฉันน่ะน้อยกว่าเขาเยอะเขาบอกว่า
อ่า
น้อยกว่าภูมิผวงเยอะไปเวลาไปหาหมอปวดนะนะ
เขาเขาจะพูดเพ้อเจ้อ
นะ แล้วอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อก็คือเพ้อ
อ่า
อ่า
ไม่มีแรง
อ่า
ไม่มีแรงค่ะ
เพ้อเออก็คือตับตับมันแข็งใช่ไหมคะ
เขาถามเขาคุย อ่า
อ๋อแล้วก็แล้วก็เอ่ออาการตับแข็งเนี่ยเกิดจากอะไรหมอหมอบอกว่าเกิดจากอะไร
ไหนนะ
เนี่ย เขาต้องนะ
เกิดจาก
ปะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ฉันเป็นภูมิแพ้นี่เนี่ย
อ๋อเป็นจากภูมิแพ้แล้วก็กินยาหมอ
อ่าแล้วก็
ใครมา
เยอะ
อ่า
เออก็เลยมีผลที่ตับ
แล้วก็ปอด ปอดไม่ค่อยดี
ทั้งตับทั้งปอดเลยเนาะ
เขาบอก นั่นนะนั่น
อ๋อ
เอา
แล้วใครมาแนะนำให้กินโหย่งเหิงเนี่ย
มึงไม่ใส่รองเท้าไม่ไปมึงไม่ไปแล้วมึงจะ
ฮะ
ใครมาแนะนำให้กินโหย่งเหิง
ถ่ายใส่อะไรอะ พวกนั้นบอกเอาไปเถอะ
อาจารย์เนี่ย
แต่อาจารย์นะมันแนะนำอ่ะ
อ่าอาจารย์อ่าอาจารย์
อืมอาจารย์เนี่ยมันแนะนำ
อ่าท่านผอ
อาจารย์ชื่ออะไร
<laughs>
ไม่รู้
โหปฏิภาณ
เอ่อผอปฏิภาณนะคะมาแนะนำ
อ่า
นั่นแหละแต่ฉันจำชื่อไม่ค่อยได้ฉันเป็นคนอย่างนี้คนประสาทชาเดี๋ยวนี้
เออ อ๋อจ้ะ กิน กินมาระยะเวลากี่ปีแล้วคะเนี่ยกินโหย่งเหิง
แล้วก็พอสอ
จากก็
อะไรนะ
โอ้นานแล้วสองสามปีแล้วมั้ง
สามปี ประมาณเนาะประมาณ
หกศูนย์เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
หกศูนย์
หก
เออ
ปีหกศูนย์
ศูนย์อ่าปีหกศูนย์
นั่นแหละ
ประมาณสามปี
กินมา